สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุปิศราค่ะ คุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีเรื่องที่ทางนายกรัฐมนตรีนะคะได้สั่งเร่งให้กวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็แก้กฎหมายเอาผิดให้หนักขึ้นหลังระบาดนะคะในกลุ่มเยาวชนค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้รับทราบรายงานการจับกุมร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่สน.คันนายาวแล้วก็สน.โคกรามกรุงเทพมหานครและรายงานธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าทั่วประเทศซึ่งปัจจุบันพบว่ามีการระบาดรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในกลุ่มของเยาวชนนักเรียนแล้วก็นักศึกษาที่ผ่านมาก็ได้มอบหมายนะคะให้ทางกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งปราบปรามปัญหาดังกล่าวโดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดแต่ว่าปัญหาดังกล่าวค่ะก็ยังไม่ได้หมดไปนะคะแล้วก็ยังมีความที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกซึ่งด้วยเหตุนี้เองค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้สั่งการให้นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้เป็นประธานในการประชุมร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งดำเนินการจัดการกับบุหรี่ไฟฟ้าออกกวาดล้างจับกุมและแก้ไขปัญหาระยะยาวโดยให้เร่งแก้ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะให้มีบทลงโทษที่ชัดเจนแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ขอให้กลับมารายงานต่อนายกรัฐมนตรีภายใน สิบห้า วันค่ะและในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะค่ะก็จะลงพื้นที่ที่ด่านพรมแดนตำบลคลองลึกใกล้กับตลาดโรงเกลือที่อำเภออรัญญประเทศนะคะจังหวัดสระแก้วซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านปอยเปตของประเทศกัมพูชาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะเพื่อติดตามปัญหาของเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลกัมพูชาโดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้ระบุว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์รัฐบาลจะทำต่อเนื่องแบบไม่จบไม่เลิกจัดการเด็ดขาดโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้บอกว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาที่กระทบต่อพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นอย่างมากและเกิดผลกระทบเป็นวงกว้างไม่ใช่เฉพาะภายในประเทศเท่านั้นแต่เป็นปัญหาระหว่างประเทศซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็ได้ติดตามการทำงานของทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะในการจัดการปัญหาตามแนวชายแดนเมียนมา แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ขยายไปอย่างพื้นที่อื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ชายแดนลาวและกัมพูชานะคะซึ่งก็ได้ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรายงานสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็มาตรการในการป้องกันปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีด้วยค่ะและทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้รายงานว่าชายแดนฝั่งตะวันตกที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะในส่วนของการดำเนินงานนะคะของข้าราชการในการลงโทษแล้วก็โยกย้ายแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อเอาผิดไปจำนวนหนึ่งแล้วแต่ขณะเดียวกันค่ะฝ่ายสืบสวนคณะทำงานนะคะก็ได้ติดตามตรวจสอบขยายผลว่ามีข้าราชการคนไหนไปมีส่วนเกี่ยวข้องอีกบ้างซึ่งพบว่ายังมีอีกไม่น้อยก็กำลังรวบรวมเพื่อดำเนินการออกคำสั่งแล้วก็ลงโทษต่อไปนะคะในส่วนของข้าราชการที่ทำผิดค่ะและในขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีการประสานงานกับฝั่งประเทศเมียนมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแต่ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานในเรื่องของการส่งผู้ต้องสงสัยจำนวนมากที่ทางฝั่งเมียนมาจับกุมมาหลายพันคนซึ่งเป็นคนหลากหลายสัญชาตินะคะไม่เหมือนกับที่จีนที่เมื่อคัดกรองทำประวัติเสร็จทางการจีนก็สามารถส่งเครื่องบินมารับได้ทั้งนี้รัฐบาลไทยก็ได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดเพื่อคัดกรองและแยกสัญชาติของกลุ่มเหล่านี้นะคะเพื่อที่จะแจ้งประเทศนั้นๆต่อไปค่ะและนี่นะคะก็เป็นความคืบหน้าทั้งในเรื่องของที่รัฐบาลค่ะได้เร่งกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้านะคะแล้วก็ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเด็ดขาดค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา หกนาฬิกาทางสวทนครพนม เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า MHz วันนี้มุกสุวิสาราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ